น้ำท่วมนะครับ กบยางศรพิษนะครับ ตีตามร่องนี้นะครับ โอ้โหกัดแล้ววิ่งนะครับสงสายแทบไม่ทันเลย นี่ครับเป็นปลาช่อนนะครับ กัดวิ่งปื๊ดเลยครับ <laughs> นึกว่าชะโด กัดเป็นกบยางศรพิษนะครับสีส้มนะครับผม กับช่อนนานะครับทะลุด้านบนเลยครับ นี่ครับสภาพหมาย เป็น หมายนาน้ำท่วมนะครับคลองอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับหาตีตามร่องนะครับ มันเป็นร่องที่เขาเกี่ยวข้าวไว้นะครับรู้เรื่องเลยครับผม กบยางศรพิษนะครับ ไม่กี่ไม้รู้เรื่องครับ กับช่อนนานะครับผม ฝากไปด้วยครับ ยางศรพิษหมายนาเป็นหนึ่งนะครับสุดยอดมากครับผม ยางศรพิษนะครับ ตีริมๆนี้ดูครับ กัดคายนะ หลุด โอ้กัดใกล้ๆเลยครับ <laughs> หลุดไปแล้ว อะไรวะ โอ้ ขึ้นฝั่งหลุดพอดีนะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับผม ที่แรกมัน กัดไม่โดนนะครับตีย้ำไปกัดอีกที หลุดจนได้ครับ ศรพิษเดี๋ยวลองใหม่ครับ ยางสอดพิษนะครับหายหน้านะ โดนจนได้ครับย้ำไปย้ำมานะครับผม <laughs> ย้ำไปย้ำมาก็โดน เอ้าน้องเฟยก็โดนครับเนี่ย เฟยเดินมาพอดีโดนมาจากฝั่งไหน
สวัสดีครับ
ฝั่งไหนนู่นนะ
ทางนู้น
นู่นนะครับหมายนานะครับหามพ้นคลองขึ้นมานะครับ นี่ครับน้องเฟิร์สนี่ แพ็คคู่ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยว เปิดก่อน ใส่กล่องอยู่เลย
พูดทุกคน
ได้คลิปอะไร
ได้
บอดหรอปะ เอาไปใส่ถังดิละ
ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวหน้ากัน
นี่ตาสวยเลยนะ
ตาสวยเลยทีเดียวอุ้ยรุด <laughs> เมื่อกี้รุดลงน้ำตัวหนึ่งมา ถึงมาฟังเลยรุดลงน้ำไหม
โอ้
ครับแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> อยู่ริมฝั่ง นี่นะครับ ปลาช่อนนะครับไซส์อ้วนๆเลยครับ ช่อนนานะครับผม กัดที่แรกนะครับ ยกขึ้นมาตรงนี้นะครับ มัน สะบัดหลุดพอดีลงน้ำไปเลยครับกัดเป็นกบยางศรพิษนะครับสีส้มนะครับใบสปินนะครับเคาะใบเคาะนะครับเรียกปลาได้ดีครับผม นี่ครับสภาพหมายหน้านะครับ น้ำขุ่นๆนะครับ หมายโล่งๆเลย หาตีตามริมนะครับ รู้เรื่องกับปลาช่อนนานะครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับผม ศรพิษนะครับ เดี๋ยวจะใครจำนะครับ สุดจะมาครับ